สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้แหม่มจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ท่านใดที่ต้องการที่จะเป็น เจ้าของร้านนะคะ เจ้าของร้านเยอะแยะมากมายเลย 70 กว่าแพลตฟอร์มทั่วเมืองไทยเลยนะคะ มีทั้ง Shopee Lazada นะคะ Adidas Big C Central นะคะ ที่ขึ้นในหน้าจอนะคะกว่า 70 กว่าแพลตฟอร์มทั่วเมืองไทยนะคะ รวมถึง Tesla นะคะ สามารถซื้อสินค้าซื้อรถญี่ปุ่นหรือว่ารถยุโรปนะคะ ผ่าน Tesla ได้เลย แล้ว เพื่อนๆหรือว่าคุณลูกค้ามันจะติดคำว่าคุณลูกค้านะ เพราะเป็นแม่ค้ามาตลอดนะ และเพื่อนๆเราเนี่ย ก็จะสามารถซื้อรถนะคะ ได้ส่วนลดนะคะจาก Tesla นะคะ ทั้งรถญี่ปุ่นทั้งรถยุโรปนะคะ เราได้ cashback กลับขึ้นมาถามว่า Affiliate คืออะไร Affiliate คืออะไรนะคะ Affiliate คือการที่เราเข้ามาเป็นพันธมิตรนะคะเราสามารถขายสินค้าในร้านที่อยู่ในแพลตฟอร์มของพันล้านนะคะ กว่า 70 แพลตฟอร์มทั่วเมืองไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้าเลย เรามาอยู่ยุคสมัยนี้นะคะ ถ้าเราสต็อกสินค้าเนี่ย บอกได้เลยว่าเงินจมมากๆเลย เพราะว่าคุณแม่ค้าเองก็เป็นผู้หนึ่งที่ขายสินค้าใน Shopee และ Lazada ด้วยนะคะ สต็อกสินค้าเต็มห้องไปหมดเลยนะคะ แต่ก็จำเป็นต้องทำ เพราะว่าทำมาก่อนหน้านี้แล้ว เมื่อสมัยก่อนมันยังไม่มี InDream นะคะ มันยังไม่มีเว็บพันล้าน ก็เลยต้องสต็อกสินค้าเข้ามาบอกได้เลยว่าลงทุนหลายแสนมากๆนะคะ แต่ถ้ามันมีตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะอยากจะมาถ่ายทอดให้ เพื่อนๆเนี่ย ได้รู้กันเนาะว่ามันมีวิธีหาเงินแบบนี้ด้วยนะคะ ก็คือเว็บพันล้านมันจะรวบรวมสินค้าหลายๆอย่าง สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกนะคะ เสร็จแล้วเราสามารถ ก๊อปรูปสินค้านะคะ หรือว่าวิดีโอนะคะ ใน Shopee ใน Lazada หรือว่าอื่นๆนะคะ ในเซ็นทรัลใน Big C เนี่ย ไปวางขายได้เลยนะคะ ก็คือการวางขายออนไลน์นี่แหละนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาลิงก์เราไปแปะนะคะ เอาลิงก์เราไปแปะบนหัว ที่เราทำช่องทางจัดจำหน่ายที่เราวางไว้ใน Facebook หรือว่าใน LINE ของเราเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าสินค้าชิ้นไหนที่มีการสั่งซื้อผ่านลิงก์ของเรานะคะ ลิงก์นั้นเราก็จะได้รับเงิน cashback กลับคืนมานะคะ ถ้าเดือนไหนขยันขยันเนี่ย บอกได้เลยว่าเพื่อนๆจะมีรายได้มากกว่า 5,000 บาทนะคะ เพราะว่าคุณแม่ค้าเองก็ทำลักษณะนี้นะคะ ก็ได้รายได้มาเยอะเหมือนกันเดือนเดือนหนึ่งนะคะ อันนี้คือเป็นอีกแค่ช่องทางเดียวนะคะ อีกแค่ช่องทางเดียวที่ ที่อยู่ในอินดีมนะคะ ถามว่าลงทุนเยอะไหมคุณแหม่มลงทุนเยอะ ลงทุนไม่เยอะเลยนะคะ ลงทุนแค่หลักพันนะคะ ลงทุนแค่หลักพัน แต่เราจะได้เป็นพันธมิตรกับ หลายล้านเลยนะคะ บอกได้เลยว่า แค่คุณแม่ค้าเนี่ยขายสินค้าใน Shopee Lazada นะคะ ลงทุนหลายแสนนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆเข้ามาเป็นสมาชิกของเว็บพันล้านนะคะทำ Affiliate กับเว็บพันล้านเนี่ย เราลงทุนแค่หลักพัน เราเป็นเจ้าของสินค้าหลายหมื่นล้าน แล้วเราไม่ต้องมารับความเสี่ยงทั้งค่าจัดส่ง ทั้งค่าจัดส่งค่า ต้องออกไปส่งสินค้าสต็อกสินค้านะคะ ถ้ายังไงถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาถามในคลิปได้เลย ไม่ต้องกลัวว่า ไม่ต้องกลัวที่จะถามนะคะ อันนี้มันเป็น วิธีการสร้างรายได้ วิธีการสร้างรายได้ที่เราสามารถทำได้ โดยที่ไม่ต้องลงทุนเยอะแยะมากมายนะคะ และไม่ต้องพาตัวเราออกไป เพราะสมัยนี้อย่าว่าแต่พาตัวออกไปตลาดเลยนะคะ ตลาดสดตอนนี้ปิดนะ จะกินผักยังไม่มีผักจะกินเลยนะ ตลาดสดตอนนี้ปิดนะคะ ออกไปร้านไหนก็ไม่ค่อยจะเปิดละ ในห้างก็เปิดแค่สโตร์เนาะ ก็ฝากอีกช่องทางหนึ่งที่จะสามารถให้เพื่อนๆเนี่ยมีรายได้ได้นะคะ ถ้าเข้ามาถามส่วนตัวได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ